เอ้ยเพิ่นเวลาเขาถอยเขาไปยามใดมันก็สิย่างเขามาซองกูไง
สวัสดีครับสวัสดีครับช่องอ๊อดเทอร์โบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อาจารย์สัก
เย็นวันเสาร์ครับ ฟรีสไตล์นะครับ วันนี้ไม่ได้ขึ้นของครับผม ก็วันนี้พักรถกันหน่อยครับ รถทีมงานครับ
แม่ มีผู้ไอ้ผู้เบียร์ไม่ได้แม่ดอกไปซ่อม
สี่ประตูผมมาจากบ้านก็ยังไม่ได้ล้างเลยครับผม
ว่าคนคน แต่ว่ามันได้ด่ากูมันยาวเลยกูมันได้ด่า
ก็ ห้องเครื่องก็ ยังเลี่ยมอยู่เหมือนเดิมครับ
มันก่อนที่ปากเลยไม่ได้ด่า เออเปิดเพลงได้ ไอ้เรื่องเราก็ได้คุณ กูจบยังกูก็ดีแล้วตายหัว
แบตตั้งแต่ป้ายแดงครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ
บอกเลยนะ
เข้าสี่ปีแล้ว
ว่ามันอยู่ตรงข้างถนนอ่ะไอ้ช่วงของผมอ่ะมันเป็นคนเยอะ
ไม่ได้ล้างเลยครับ กลับมาจากสงกรานต์
เยอะเราก็ได้
ล้อยังแดงๆอยู่เลย
ห่วงเนี่ย
อ่าอ่า
ไอ้เนี่ยไอ้ซักผ้าเลย
สายน้อยนะครับ
ยูทูบเบอร์อีกแล้ว
ตัดผมใหม่ครับ ดูเฟี้ยวฟ้าวหน่อยครับวันนี้ หน้าตาสดใส
ทำอะไรต่อหรือเปล่า ฮะ มันจัดในวันไหนนี่ใช่ไหม
ข้าน ถ้ามันเสือให้ก็ได้บ่แลนมัน
วันจันทร์กับวันจันทร์ก็มาเรียนแล้ว เจ๊บอกนะ
ก็แลนมันขาดสำเร็จมันขาด
อืมแต่วันจันทร์มาวันจันทร์มาขึ้นของยามแลง
จันทร์ทำแรง
ลูกชายน้อยครับ วันนี้ก็ได้แผลมาครับ วันนี้แผลเก่าครับ แผลใหม่ ชายน้อยเขาไปเล่นผานไถมาครับ อันไถตกใส่ แตกครับผม ก็น่าจะใช้ประกันครับ ประกันชั้นหนึ่ง แตก เนี่ย มีรอยครับ
แบบตู้เข้าแล้ว
นักล่าค่าเที่ยว ไม่ได้ล้างก็ดูไม่ไม่ใสเท่าไหร่ครับ นี่ครับ ดูวันนี้ผม <laughs> คู่ใจครับ แต่ยางผมไปแล้วนะครับผม ไปแล้ว ก็อาทิตย์นี้ก็น่าจะได้เปลี่ยนครับ นี่ครับ ยาวเลยครับ ยาวเลย วันนี้ส่งของก็ใจวิววิวทั้งวันครับ แต่มันเป็นยางมิชลินครับผม ผมถึงกล้าขี่ ถ้าไม่ใช่ยางมิชลินผมก็ไม่กล้าขี่ครับ สองข้างนะครับ นี่ครับข้างหนึ่ง ไปตั้งแต่นี่เลยครับ ยาวเลยครับ ก็อาทิตย์นี้ครับ พอดี ได้เวลาเขาแล้วครับ
เรา
แม่นแบบว่าสิสิออกไปข้างนอกสิออกไปข้างนอก
บอกเราเราเอาให้เปลี่ยนแล้ว เราให้เปลี่ยนแล้ว
ก็ให้เปลี่ยนอยู่กับเขาสิออกไปข้างนอกสิไงเดี๋ยวเขาโทรบอกเรา
เราเดี๋ยวเราก็โทรถามอยู่ว่าไปไหน
บ่บอกบ่ต้องให้โทรถามโทรบอกดีกว่าบ่ต้องให้โทรถาม
อันใด ท่อ
เออ
ของเราก็บอกให้เฮ็ดอยู่
ก็บอกเราไว้ว่ามือจะไปเปลี่ยนให้เรา
ก็ถือว่าสิให้สิให้ไปเปลี่ยนแต่ว่าก็คือแบบเขาสิออกเขาสิออกไปเขาก็บอกเดี๋ยวค่อยบอก
เจ้าก็บอกว่าเจ๊ผมผมเปลี่ยนท่อนะ
บ่อยากขี่ขี่รถไปแบบอะไรนะ
เจ๊ดูเจ๊ดูจี พี เอส
ขี่ไปซื่อแบบบ่ต้องให้โทรถามไปไหน ก็สิว่า
มันเด้งอยู่แล้วมันเด้งใส่โทรศัพท์แกอยู่แล้ว
ก็คือว่า
เปลี่ยนเด้ท่อ ซีโอดีเนี่ย
ก็คือเขาบอกไว้ก่อนบ่ต้องให้เราบ่ต้องให้เราอันนี้โทรถามเองนะ
อืม บ่ต้องให้เรามาบ่ต้องบ่ให้เรามาว่าเอารถ
บ่ต้องให้เรามาโทรถาม
จะเอารถไปไหนสินะ
ให้เขาบอกเออให้เขาบอกดีกว่าเขาบอกกันดีกว่า
บอกเรา อืม
ไปเปลี่ยนพระรามสองนี่ท่อจำ แต่ว่าไอ้ โอ จี อาร์ มันดังไม่แห้งดอกได้คอยซ้ำเราของ
เออว่าคัน
ซ้ำเราของซ้ำเราของไอ้ไอ้ไอ้นี่ไอ้กิ๊ก
คันบ่พระรามสองก็โอ้ยพระรามสองมันก็บางบ่อนเองอยู่บางบ่อน
คือบ่เปลี่ยนนี่
นี่ว่าอยู่อยู่จรัญ
อยู่บางบอนน่ะเปลี่ยนไอ้ท่อไอ้
เทิร์นแคทนะเทิร์นแคทนะ
อยู่โอ
ท่อไอ้
ที ซีมันอยู่บางบ่อน
บ่แม่นไอ้ของไอ้ท่อนั่นแหมของ
มันสิมีอีกอันหนึ่งข้อยเห็นอยู่จรัญจรัญสามสิบหก
แต่ก็ไปเปลี่ยนจิวท่อซิ่งอยู่ไอ้นี่ตลาดน้ำนี่
อยู่ไส ตลาดน้ำ
เออ
ตลาดไส
เทิร์นเทิร์นแคทเนาะ
เทิร์นแคท
อยู่ไส
ฟรีนี่ตลาดน้ำดำเนินนี่แล้วมันสะดวกนี่
หม้องใด
ก็ตัวแล่นเพชรเกษมตรงไปแม่นบ่แล่นแล่น
มันอยู่แถวใด
ลาดลี่แหม
โอ้ลาลี่
เออ
ไปไกล
บ่ไกลแล่นไปนั่นประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบโลซ้ำไปเที่ยวพุ่นตัว
ข้อยไปจรัญข้อยไปจรัญแป๊บเดียวก็บ่รู้สิเปิดบ่ได้ไปถามมันอยู่
อืม
หกสิบเจ็ดสิบโลไปพระรามสองไม่ได้พอดีคนไก่นี่
จิวท่อซิ่งอ่ะ
บ่จรัญจรัญใจกว่าพระรามสองอีกเด้
จะลั่นอยู่นี่นี่
เออเลยบางแคไปหน่อยเดียว
นี่ไปรุ่นปลากล้วยนี่ก็ได้นี่นี่นี่ศาลายานี่
พอกัน
นี่สายหานี่มึงขอไปเปลี่ยนมานี่
อืม
มันเป็นยังวะ
ไอ้อยู่นี่
มันซื้ออะไรยัง
ร้านข้างๆโรงไฟฟ้านะสายสายหานะขอไปเปลี่ยน
ไง
ที่คอย
เป็นยังเป็นว่านะ
เออที่คอยเดี๋ยวที่เขาแถมเงินให้นะ
เพื่อนนะ เพื่อนนะ
เพื่อนแกที่เขาแถมเงินให้ห้าร้อย
มันซื้ออะไรเนี่ย
ที่โรงไฟฟ้าสายหาเปิดเบิ่งโรงไฟฟ้าสายหา
เอาหม่องที่ได้เงินเขาได้เงิน
ติดติดกันกับติดกับโรงไฟฟ้าเลย
ครับเจ๊
รอไอ้หน่อยมากันเด้อ
ครับ
ไอ้หน่อยไปตลาด
เดี๋ยวผมรออยู่เจ๊
ครับ
กินอะไร
ฆ่าเชื้อ
ฮะ
ฆ่าเชื้อ
อ๋อเหรอ
น้องพลอยครับน้องพลอย
ถอดเชื้อระวังตรวจ เดี๋ยววันวันเย็นวันจันทร์นะเจ๊ซื้อที่ตรวจมาให้แล้วนะ เดี๋ยวตรวจนะ
ผมไม่กลัวหรอกเจ๊
ฮะ
ผมไม่กลัวเหรอ
ถามพี่ตั้มยัง
ฮะ
ถามพี่ตั้มยัง
ไม่ได้ถามเลย
เออถามโทรถามมันเป็นไงเนาะ
ไม่รู้ผมผมมั่นใจในแอตตาแหละ
ผม ผมถามแล้วว่าดีขึ้นแล้ว
เออเจ๊ก็โทรหาเขาว่า
ผมผมมั่นใจในแอตตา
เออ มั่นใจพวกขี้โม้แบบนี้มันนักมัดโล
เจ๊ใหญ่ครับวันนี้เจ๊ใหญ่มา มาเตือนครับ เรื่องโควิด สิบล้อครับ ตัวนี้เป็นฮีโน่
ซื้อหยังครับซื้อไฟฟ้า
ฮีโน่ตัวไหนนะครับผมไม่รู้เหมือนกัน
โรงไฟฟ้าสายน้อย
เทาฮีโน่นะครับ
ติดกันเลยกับโรงไฟฟ้า
ตัวนี้เป็นยาง ตัวนี้เป็นยางเก้าวะเห็นปะ
อะไรอยู่
แม่นยางเก้าวะใช่ ยางเก้าเลยเนาะ
ยางสิบล้อ
บ่แม่นยางเบอร์เนี่ยยางเก้า
หมดจักแล้วข่อยบ่หมดจัก เคยป้าข่อยเคยขับ
ยางสิบล้อ
ข่อยนี่เคยขับสิบล้อก็มีแต่ยางสิบล้อแล้ว
ตัวนี้ยางเก้า รถมันบ่คือกันเด้ มันสิบล้อยางเก้า สิบล้อยางแปดก็มี
แต่สิบล้อน่ะตัวนี้น่าจะยางสิบเอ็ดนะ ล้ออะไรนะ อย่ายางสิบเอ็ด
ไอ้มันอยู่ตรงไหนวะ หลานลูกพักที่
เออต้องขังไว้แถวหลังต้องพักกันแล้ว
สองสองห้าจุดห้ายางเก้าครับ
แล้วไอ้
นี่เนี่ยเด็กพีโอเอ็ม เดี๋ยวนี่
เอ็มเมนมั้งลองเปิดเบื้องหลัง ว่าเปิดเบิ่งรูปมันไหม นี่ได้รูปมัน
อ๋อรู้สึกกันเลยเป็นบริษัทเนี่ย เอ้ยการไฟฟ้าเนี่ย
นี่เดี๋ยวเอาเอาออกมาข้างหน้าออกมาข้างหน้าหน้าบริษัท นี่นี่นี่ร้านที่อยู่นี่
นะ เอ่อโอ้ยมัน จี พี เอส มันขึ้นฟังคนเดี๋ยวนะ
เจ๊ใหญ่ไปแล้วครับ เบนซ์
เดี๋ยวเอาเข้าไปก่อน ห้าคอมพิวเตอร์ดิ
นี่
ว่าดี อยู่ไกลบ่ไกลแห้งบ่
ติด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 โรงไฟฟ้าเลยนะ ติดหัวไฟฟ้าเลยนี่นี่นี่เนาะ
รถไฟอะไรนะรถไฟ
นี่นี่นี่
เต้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 นักยานเนี่ย
วันนี้ของเยอะครับ
ครับ
ถ้าเป็นเครื่องสองแปดนะเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเลย นี่นี่กินเราอีก
ไปพอแล้วที่ระบบ
อันนี้ค่าโควิดครับ
สั่งข่าวดิ
ค่าโควิด
ต่ออย่างนี้
ค่าโควิด เรียบร้อย โอเคครับผมจบคลิปกันแค่นี้ครับ กับน้องชายครับ ชายน้อยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์.